สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนประจำวันที่ 8 มีนาคม 2566 ครับเมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่านะครับตลาดของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะวิ่งค่อนข้างเยอะเลยนะครับโดยเฉพาะความแข็งแกร่งของสกุลเงิน US ดอลลาร์นะครับแล้วก็การปรับตัวลงครั้งใหญ่ของทองคำในรอบเดือนมีนาคมนี้นะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยเมื่อวานนี้ต้องบอกว่ามันมีอีเวนต์อยู่อันหนึ่งนะครับก็คือการที่คุณ Jerome Powell นะครับเขาได้แถลงในเรื่องของนโยบายการเงินนะครับแล้วก็มีการตอบคำถามด้วยนะว่าในอนาคตนโยบายการเงินของเฟดเนี่ยจะออกมาหน้าไหนจะออกมาในทิศทางใดนั่นเองนะครับปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับคุณ Jerome Powell ก็ได้แสดงความมั่นใจนะครับแล้วก็แสดงท่าทีถึงการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดนะครับซึ่ง คุณโพเวลบอกว่ามีโอกาสนะครับที่เฟดเนี่ยจะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับที่สูงกว่าที่ตลาดนั้นคาดการไว้นั่นเองนะครับพอเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับก็เลยส่งผลให้สกุลเงินดอลลาร์เนี่ยปรับตัวแข็งค่าขึ้นอย่างรุนแรงเลยนะครับรวมทั้งดัชนีใน Wall Street นะครับไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ NASDAQ S&P 500 นะครับก็ได้ปรับตัวร่วงลงนะครับเนื่องจากเกรงว่าเฟดเนี่ยเขาจะขึ้นดอกเบี้ยเยอะนะครับพอขึ้นดอกเบี้ยเยอะเนี่ยก็มีโอกาสที่จะเกิดเป็น recession หรือว่าสภาวะเศรษฐกิจถดถอยในอนาคตได้นั่นเองนะครับทีนี้นะถามว่าทำไมเฟดถึงค่อนข้างที่จะแสดงความมั่นใจนะครับแล้วก็แสดงท่าทีที่ขึงขังแข็งแกร่งในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับเพราะว่าคุณพาวเวลเนี่ยเขาบอกว่าตัวเลขเศรษฐกิจหรือว่าข้อมูลต่างๆที่มันประกาศออกมาในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยโดยรวมแล้วนะครับออกมาในทิศทางเชิงบวกออกมาในทิศทางที่ดีนะครับแปลว่าเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยดอกเบี้ยจะอยู่ในระดับสูงก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นการที่เศรษฐกิจมันดีแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวเลขเงินเฟ้อมันเริ่มที่จะปรับลดลงจากดอกเบี้ยที่มันเพิ่มสูงขึ้นนะครับทำให้เขายิ่ง มีความมั่นใจและก็สบายใจขึ้นที่จะสามารถปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยได้อย่างต่อเนื่องนะครับทีนี้สิ่งที่เราจะต้องโฟกัสต่อจากนี้นะครับก็คือข้อมูลเศรษฐกิจนั่นแหละเพราะว่ามันจะส่งผลต่อนโยบายการเงินของเฟดในอนาคตแน่นอนนะครับหลักๆแล้วนะศุกร์นี้ก่อนเลยนะครับให้เราติดตามตัวเลข Non-Farm Payroll นะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็น่าจะส่งผลต่อความผันผวนของสหรัฐด้วยนะครับรวมทั้งในวันนี้ด้วยนะครับในวันนี้ด้วยก็จะมีการ ประกาศข้อมูลสำคัญนะครับในตลาดแรงงานนะครับจะเป็นตัวเลข ADP Non-Farm นะครับซึ่งค่อนข้างที่จะมีผลเช่นกันนะครับก่อนที่จะประกาศตัวเลข Non-Farm ที่แท้จริงในวันศุกร์นี้นะแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะฮะยังมีตัวเลข Initial Job Claim ที่จะประกาศในวันพฤหัสบดีนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขภาคแรงงานต่างๆนะครับรวมถึงตำแหน่งว่างงานเปิดใหม่ด้วยนะที่จะประกาศในวันนี้นะครับทีนี้แล้วนอกเหนือจากนั้นยังมีอะไรอีกนะครับในสัปดาห์ถัดไปนะเราก็ต้องติดตามตัวเลขเงินเฟ้อด้วยนะครับว่าจะออกมาในทิศทางไหนไม่ว่าจะเป็น CPI PCE หรือว่า PPI นั่นเองตรงนี้ล้วนแล้วแต่ที่จะส่งผลกับนโยบายการเงินของเฟดในอนาคตทั้งนั้นนะครับรวมถึงการประชุมนะครับในวันที่ 21-22 ในเดือนนี้ด้วยนะครับซึ่งคาดว่าเฟดนะครับตอนแรกนะคาดว่าจะขึ้นเพียง 0.25% นะครับแต่เพราะว่าคุณโพเวลออกมาแบบนี้นะครับก็ เป็นไปได้นะครับว่าอาจจะขึ้น 0.50% ซึ่งถ้าเกิดว่าขึ้น 0.50% จริงๆเนี่ยนะครับก็มีโอกาสที่สกุลเงินดอลลาร์เนี่ยจะปรับตัวแข็งค่าต่อเนื่องนะส่วนราคาทองคำก็จะสามารถปรับตัวลงได้นั่นเองนะครับนะก็เป็นสิ่งที่น่าติดตามกันสำหรับทางฝากฝั่งสหรัฐนะครับส่วนในวันนี้นะครับก็ข่าวที่น่าสนใจอื่นๆนะครับก็จะมีการคำกล่าวคุณคริสตินลากาดนะครับเวลา 5 โมงเย็นนะครับรวมถึงยังไม่จบนะครับคน Jerome Powell ยังมีการแถลงต่อหน้าสภาคองเกรสอีกในวันนี้นะครับวันนี้จะเวลาเดิมเลยนะครับ 4 ทุ่มให้ระมัดระวังความผันผวนไว้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่ายังคงย้ำอีกย้ำแล้วย้ำอีกนะครับว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับสูงเนี่ยนะครับคืนนี้ทองคำก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลดลงต่อได้อีกนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งนะฮะก็จะเป็นของทาง BOC หรือว่า Bank of Canada นะครับก็จะมีการ ตัดสินใจเกี่ยวกับอัตราดอกเบี้ยนะครับครั้งนี้แปลกหน่อยนะครับก็คือว่า BOC เนี่ยคาดการณ์ว่าจะคงอัตราดอกเบี้ยไว้ที่ 4.50% ก็คือจะไม่มีการปรับนั่นเองนะครับในขณะที่ข้อมูลเงินเฟ้อนะครับของทางแคนาดาเนี่ยถ้าเราดูตอนนี้นะครับก็ต้องเรียกได้ว่าเริ่มที่จะปรับตัวลดลงมาแล้วนะครับอยู่ที่ 5.9% นะครับแปลว่าการที่มันขึ้นการที่ตัวเลขเงินเฟ้อมันลงแบบนี้นะครับBOC เองอาจจะเริ่มชะลอการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาก็ต้องหลีกเลี่ยงความเสี่ยงในเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยนั่นเองนะครับซึ่งถ้าออกมาแบบนี้เนี่ย แคนาดาดอลลาร์อาจจะปรับตัวอ่อนค่าลงในระยะสั้นๆได้นั่นเองนะครับส่วนในทางเทคนิคนะครับมีตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะฮะ วันนี้นะครับทองคำ นะครับผมขออนุญาตให้ Key Level ไว้ 2 จุดนะครับก็คือ 1,819 นะครับค่อนข้างน่าสนใจสำหรับ Supply Zone ตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีสัญญาณกลับตัวนะครับเราอาจจะสามารถหาจังหวะ sell ได้นะครับตั้งแต่ 1,819 ถึง 1,829 ไปต้นไปนะครับอาจจะกว้างหน่อยนะสำหรับโซนในวันนี้นะครับเพราะว่าราคาทิ้งลงมาค่อนข้างแรงเมื่อวานนะครับถ้าเกิดว่ามีการปรับตัวลดลงเนี่ยก็เชื่อว่าอาจจะทำ new low นะครับหรือว่าจุดต่ำสุดลงไปได้นะครับเป้าหลักๆเนี่ยให้เราลองโฟกัสที่ราคาประมาณ 1,800 ก่อนนะครับเพราะว่าถือเป็นตัวเลขจิตวิทยาด้วยนะครับทองราคา 1,800 นะก็ให้ระมัดระวังการดีดกลับตรงนี้ไว้ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเราจะเสี่ยง sell เลยนะครับในตอนเช้าวันนี้ก็อาจจะมีความเสี่ยงมากเกินไปนะครับเพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าใจเย็นๆนะฮะอาจจะเป็นช่วงค่ำหรือว่ารอช่วงตลาดอเมริกาเปิดก่อนนั่นเองนะครับส่วนราคาน้ำมันนะฮะเมื่อวานนี้ยังคงปรับตัวลงนะครับจากแนวโน้มการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดในอนาคตนะครับซึ่งมันอาจจะส่งผลกับความต้องการใช้น้ำมันในอนาคตนะครับเนื่องจากว่า recession เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้อันนี้ก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนเขาค่อนข้างกังวลนะครับแต่ว่าในภาพรวมนะเราจะเห็นว่าราคาน้ำมันเนี่ยยังคงวิ่งอยู่ในกรอบสามเหลี่ยมนะครับถ้าเกิดว่าหลุดฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับก็มีโอกาสที่จะไปต่อได้นั่นเองอย่างเช่นนะฮะถ้าเกิดว่าหลุดขึ้นนะครับในบริเวณโซนนี้นะครับราคาก็มีโอกาสจะปรับตัวขึ้นต่อนะครับแต่เกิดว่าหลุดลงในบริเวณโซนนี้ราคาก็มีโอกาสจะปรับตัวลงต่อนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น แนะนำนะฮะน้ำมันในช่วงนี้อาจจะเทรดสั้นๆไปก่อนนะครับผมโอเคครับวันนี้นะฮะข่าวอาจจะค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็เป็นข่าวที่แรงส่งผลต่อตลาดด้วยนะครับโดยเฉพาะในช่วง4ทุ่มในวันนี้นะครับยังไงก็ Money Management กันดีๆนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาสรุปตลาดให้ฟังอีกทีหนึ่งวันนี้ขอทุกคนโชคดีมีกำไรขอบคุณครับ